ลำดับถัดไปเตรียมตัวนะครับมูลนิธิปรีดี พนมยงค์ครับเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจและคุณปรีดีวิทย์พนมยงค์ครับ
ค่ะด้านหน้านะคะรบกวนขอทางเดินให้กับท่านผู้ที่จะมาร่วมวางพวงมาลาด้วยนะคะ
เรียนเชิญเรียนเชิญ คุณคุณสุดาพนมยงค์ใช่ไหมครับเรียนเชิญที่ที่ข้างหน้านิดหนึ่งนะครับในนามของมูลนิธิปรีดี พนมยงค์ด้วยครับ อันนี้นอกคิวนิดนึงนะครับคุณสุดาพนมยงค์เป็นบุตรบุตรีบุตรสาวของ ดรปรีดี พนมยงค์และท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์นะครับดรปรีดีเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ มูลนิธิปรีดี พนมยงค์ก็เป็นหน่วยงานซึ่งจัดตั้งขึ้นมาเพื่อรำลึกและสืบสานภารกิจจิตสำนึกอุดมคติอุดมการณ์ของท่านผู้ประสาทการดรปรีดี พนมยงค์ครับวันนี้บุตรสาวของท่านคุณสุดาพนมยงค์ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในงานรำลึก สี่สิบสี่ ปี หก ตุลาด้วย ช่างภาพอาจจะถอยนิดหนึ่งได้ไหมฮะที่นั่งอยู่ข้างล่างเพราะว่าข้างหลังเขาจะถ่ายแล้วติดติดท่านไป <laughs> ขออภัยนะฮะ
ค่ะและ
เข้าใจว่าอยากได้ภาพที่ดีที่สุดกันทุกคนนะครับ
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญสโมสร สิบเก้า อีสานใต้นะคะ คุณสุภชัยเชิญรุ่งโรจน์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับถัดไปเตรียมตัวนะครับมูลนิธิปรีดี พนมยงค์ครับเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจและคุณปรีดีวิทย์พนมยงค์ครับ
ค่ะด้านหน้านะคะรบกวนขอทางเดินให้กับท่านผู้ที่จะมาร่วมวางพวงมาลาด้วยนะคะ
เรียนเชิญเรียนเชิญ คุณคุณสุดาพนมยงค์ใช่ไหมครับเรียนเชิญที่ที่ข้างหน้านิดหนึ่งนะครับในนามของมูลนิธิปรีดี พนมยงค์ด้วยครับ อันนี้นอกคิวนิดนึงนะครับคุณสุดาพนมยงค์เป็นบุตรบุตรีบุตรสาวของ ดรปรีดี พนมยงค์และท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์นะครับดรปรีดีเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ และมูลนิธิพนมยงค์ก็เป็นหน่วยงานซึ่งจัดตั้งขึ้นมาเพื่อรำลึกและสืบสานภารกิจจิตสำนึกอุดมคติอุดมการณ์ของท่านผู้ประสาทการดรปรีดี พนมยงค์ครับวันนี้บุตรสาวของท่านคุณสุดาพนมยงค์ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในงานรำลึก สี่สิบสี่ ปี หก ตุลาด้วย
ไม่คุ้นเลย
น่าจะเป็นลูกสาวแฟนชิ้นใช่ไหม ของพระราชสสวัสดิ์สวัสดิ์
ใช่หนูก็ อ๋อเห็น
ช่างภาพอาจจะถอยนิดหนึ่งได้ไหมที่นั่งอยู่ข้างล่างเพราะว่าข้างหลังเขาจะถ่ายแล้วปิดปิดท่านไป <laughs> ขออภัยนะฮะ
ค่ะแล้ว
เข้าใจว่าอยากได้ภาพที่ดีที่สุดกันทุกคนนะครับ
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญสโมสรสิบเก้าอีสานใต้นะคะคุณสุภชัยเชิญรุ่งโรจน์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
องค์กรนี้ชื่อปลา
ค่ะด้านหน้านะคะรบกวนขอทางเดินให้กับท่านผู้ที่จะมาร่วมวางพวงมาลาด้วยนะคะ
เรียนเชิญเรียนเชิญ คุณคุณสุดาพนมยงค์ใช่ไหมครับเรียนเชิญที่ที่ข้างหน้านิดหนึ่งนะครับในนามของมูลนิธิปรีดี พนมยงค์ด้วยครับ อันนี้นอกคิวนิดนึงนะครับคุณสุดาพนมยงค์เป็นบุตรบุตรีบุตรสาวของ ดรปรีดี พนมยงค์และท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์นะครับดรปรีดีเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ และมูลนิธิปรีดี พนมยงค์ก็เป็นหน่วยงานซึ่งจัดตั้งขึ้นมาเพื่อรำลึกและสืบสานภารกิจจิตสำนึกอุดมคติอุดมการณ์ของท่านผู้ประสาทการดรปรีดี พนมยงค์ครับวันนี้บุตรสาวของท่านคุณสุดาพนมยงค์ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในงานรำลึก สี่สิบสี่ ปี หก ตุลาด้วย ช่างภาพอาจจะถอยนิดหนึ่งได้ไหมที่นั่งอยู่ข้างล่างเพราะว่าข้างหลังเขาจะถ่ายแล้วติดติดท่านไป <laughs> ขออภัยนะฮะเข้าใจว่าอยากได้ภาพที่ดีที่สุดกันทุกคนนะครับ
ค่ะและ ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญสโมสร สิบเก้า อีสานใต้นะคะ คุณสุภชัยเชิญรุ่งโรจน์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ